เราต่างคนต่างก็อุทิศชีวิตต่อพระพุทธศาสนากันมาแล้วตั้งแต่เมื่อเกิดต้งนีน้ตอนเกิดใหม่ๆก็ไปแจ้งกะเกิดเขาก็ลงว่าสัญชาติไทยเชื่อชาติไทยนับถือศาสนาพุทธ นั่นะมันเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เกิดมาทีแรกนู้น,น,นไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเป็นนี่นะเพราะฉะนั้นนะขอให้พากันทบทวนดูให้ดีพุทธะแปลว่าผู้รู้นะทำไมความว่าเมื่อเราเป็นชาวพุทธเช่นนี้มันก็ต้องมีความรู้ พุทธะไปว่าผู้รู้รู้จักบาปปุลคุณโทษประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์และตลอดถึงมรรคผลนิพพานการที่บุคคลจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานได้มันก็ต้องอาศัยความรู้ในเบื้องต้นนี่แนหะเป็นบรรทัดฐานก่อน คือว่าชำระความชั่วออกจากกายวาจาใจนี่ให้มันหมดไปก่อนมันถึงจะไปสวรรค์นิพพานได้ไม่อย่างนั้นไปไม่ได้เลยต้องเข้าใจเราจะไปรู้อนิพพานทีเดียวเลยไม่ได้นะต้องรู้เบื้องต้นนี่ต้องสะสังกายวาจาใจทั้งตนให้มันสะอาดจากกิเลสบาปธรรมขั้นหยาบๆยาบนี้ให้มันได้ เนี่ยก็จึงสมกับว่าเราเป็นชาวุูดนั่นเองอันขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วมันก็เกิดมาจากกิเลสนั่นแหละ<ม>ความโลภความกโกรธความหลงเนี่ยเทศให้ฟังอยู่จนว่าทุกวันทุกกันเลยกันเทศกันใดจะไม่ยกกิเลสอันนี้ออกมา ว่ากันนะไม่มีเลยนะเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าคนเราเนี่ยมันยังไม่รู้เป็นชาวพุทธแต่ชื่อแต่ว่าใจยังไม่รู้จักว่าอะไรเป็นบาปอะไรเป็นโทษแม้บวชเข้ามาแล้วก็ตามนะมันก็ยังไม่รู้นะก็ยังละไม่ได้เลยอนะ่ก็มีอยู่นี่เรื่องมันนะ เพราะการแนะนําสั่งสอนนะจะไปพูดเรื่องอื่นนะมันก็จะเข้าทํานองที่ว่าเกาไม่ถูกที่คันนะมันจะได้ผลอะไรอนะ่ะเมื่อคันที่ไหนก็ต้องเกาที่นั้นอันนี้คนเราเมื่อมันคล้องอยู่ในเรื่องใดเราก็ต้องเอาเรื่องนั้นแหละมาพูดกันนะให้มันรู้กัน อย่างความโลภอย่างนี้นะเอาก็โลภนี่นหมายความว่าความเพ่งเล็งเนี่ยนั่นลนะความเพ่งเลงไปภายนอกเพ่งเลงไปหาบุคคลบ้างเพ่งเลงไปหาวัตถุสิ่งของบ้างเมื่อเพ่งเข้าไปแล้วมันก็อยากได้ขึ้นมาอย่างรุนแรงอันนี้คำว่าโลภะหรือว่าความโลภนะแปลว่าความเพ่งเลงนี่ให้เพึ่งรู้ความหมายอะ่ะ ทีนี้ถ้าผู้ใดมาสำรวมจิตของตนได้ไม่เพ่งไปอย่างนั้นนะความโลภนี่มันก็เกิดขึ้นไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นความโกรธก็เหมือนกันนะก็เมื่อมันเพ่งไปใส่บุคคลคนนั้นล่ะมันทำความไม่พอใจบุคคลคนนั้นล่ะมันถึงได้โกรธขึ้นมาแต่ถ้ามันสำรวมใจเอ่ภายในในี้ไม่เพ่งออกไปหาคนนั้นมันไม่โกรธเลย อลองคิดดูสิเนี่ยคนเรายังยังไม่ฉลาดสำรวมจิตใจตัวเองเลยถึงบวชเข้ามาก็าตามบางคนนะยังไม่ฉลาดสำรวมจิตใจตัวเองเลยยังปล่อยให้กิเลสย่ำยีได้จนแสดงออกมาทางกายทางวาจาอย่างนี้นะทั้งที่เทศให้ฟังอยู่ เกือบแพบท,ทุกวันเลยยังไม่เห็นโทษแห่งความโกรธความดุร้ายต่างๆนี่บางคนเนีไม่ใช่ทั่วไปะนั่นแหละใครเป็นยังไงล้ะต้องรู้ตัวต้องทบทวนตัวเองให้ดีการฟังเทศถ้าหากว่าไม่ทบทวนดูไม่พิจารณาดูตัวเองเทียบกับคำสอนของอุทยเจ้านั้นมันไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าตนบกพ้องอยู่ไงไม่รู้ว่าตนสะสมกิเลสอะไรไว้ในใจก็ไม่รู้คน <c oughs> ไม่รู้น,นั่นแหละมันถึงได้ปล่อยให้กิเลสมีอำนาจเหนือจิตใจจนสามารถบงการให้แสดงออกทางกายทางวาจาออกมาได้ นี่แหละเพราะฉะนั้นมันไม่สมกับว่าเราขึ้นทะเบียนเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เมื่อเกิดอขอให้ทบทวนกันให้ดีนั่นนะเพราะฉะนั้นในแนวทางนี่เราพูดกันในแนวทางปฏิบัติกา,การที่มันจะละกิเลสเหล่านี้ได้นะก็เพราะสำรวมใจนี่เนี่ย รู้จักห้ามใจตัวเองอย่าให้มันเพ่งออกไปภายนอกน,ะนี่แต่คนผู้ที่ประมาทแล้วเพราะว่าตาได้เห็นรูปหรือหูได้ยินเสียงอะไรที่ไม่พออกพอใจแล้วจิตมันเพ่งไปเลยนะอนั่นแหละจิตมันเพ่งไปหารูปนั้นจิตมันเพ่งไปหาเสียงนั้นเลยมันมันไม่ห้ามตัวเองนะ มันไม่รู้จักห้ามตัวเองอนั่นเอยเมื่อมันเพ่งไปอย่างนั้นมันก็ความโกรธมันก็ลุกรามขึ้นเลยทีแรกก็ใจเป็นพระแบบนี้ท่านต่ตมาใจก็เป็นผีไปเลยบบนี้นั่นนะมันเป็นอย่างนั้นความเพ่งเลงนะความไม่รักษาจิตตัวเองนะ่ะ มันจะพาให้ไปถูกอบายภูมิมันต้องรู้กันนะน,นี่เราพูดกันในทางปฏิบัติแล้วเราต้องสํมรวมจิตใจอยู่ทุกเวลานาทนีผู้ปฏิบัติธรรมต้องมีสติสัมิชัญญยกควบคุมจิตตัวเองอยู่เรื่อยไปคอยระวังเหตุที่มันจะมาจูงใจให้ประพฤติชั่วน่ะ นี่มันต้องระวังตัวอยู่เสมอเพราะว่าไอ้ตนก็รู้ตนว่าตนยังละกิเลสอันเป็นเชื้อแห่งบาปนั้นยังไม่ได้หมดเห็นแต่บรรเทาลงไปนิดหน่อยหน่อยเท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้นะเมื่อขาดการสำรวมระวังแล้วมันกิเลสมันได้ช่อบม,มันก็ลุกขึ้นเลยอ่ะกิเลสนี่นะมันดองอยู่ภายในจิตใจของคนเรานั้น แล้ววันนี้มันอาศัยเหตุภายนอกนั้นกระทบเข้ามาภายในเนี่ยกิเลสท,ที่มันดองอยู่ในใจน่มันมันได้เชื่อแล้วมันจึงลุกคื้นขึ้นนั่นแหละบุคคลไม่มีสติเข้มแข็งไม่มีความอดกั้นทนทานก็เลยเลยปล่อยให้กิเลสมันบังคับตัวเองให้ทำชั่วออกไป แสดงความชั่วออกไปทางกายทางวาจาได้เลยนี่มันเป็นอย่างนี้เรื่องของเรื่องนะดังนั้นเนะี่ยเมื่อไรแล้วเราจึงยิพยิจารณาจะเห็นโทษของกิเลสอันนี้สักทีอะ,อะถามตัวเองดูนะแต่ละคนนะหรือยังแกเห็นว่ากิเลสอย่างว่านี่มันดีอยู่เหรอนี่ก็ต้องเพ่งทบทวนดูอ่า ทบทวนดูด้วยตนเองอันลำพังผู้อื่นสอนนะถ้าตนไม่ทำตามแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยการฟังคำสอนก็ดีไม่มีประโยชน์จริงๆถ้าตนไม่ทำตามแล้วไม่เอาตามแล้วนั่นแหละมันจะมีประโยชน์ได้เมื่อฟังแล้วต้องลงมือทำตามจริงๆอย่างนี้นอนั่นแหละมันถึงไม่เป็นประโยชน์ได้ ประโยชน์จึงเกิดจากการฟังนี่แล้วประโยชน์เกิดจากการภาวนาการทําจิตให้สงบก็เตือนอยู่แล้วนะเมื่อทําจิตให้สงบแล้วหากว่าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าจิตของเรามันยังคล่องอยู่ในสิ่งนั้นหรือมันยังหวันไหวอยู่กับเรื่องนั้นก็ให้หยิบยกเรื่องนั้นมาวินิจฉัยในขณะที่จิตใจมันสงบอยู่ อันนี้นะทําไมมันถึงไปยินดีกับกิเลสอันนั้นอยู่เนี่ยหยิบยกเอาเรื่องเช่นนั้นมาวินิจฉัยเลยอะ่ะเมื่อใจมันสงบลงแล้วอะเมื่อใจสงบลงแล้วกําหนดเอาเรื่องเช่นนั้นมาวินิจัยมันก็เห็นแจ้งสิบาน,นี้นะมันเห็นแจ้งนะแต่ถ้าว่าใจไม่สงบแล้วมันไม่เห็นนะ มันไม่เห็นแจ้งหรอกจะเอามาพิจรารณาอย่างไรงมันก็ไม่เห็นแจ้งเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะจ้องดูเรื่องนั้นได้โดยเฉพาะหันใจไม่สงบนะเพราะว่ากําหนดวิจารณาเรื่องนี้แหละสักหน่อยมันจะพลิกไปเรื่องอื่นนู่นแล้วอย่างนี้มันจะรู้ได้ยังไงอ่ะท่นนนะการนี้มันจะรู้ไดนะ้มันต้องใจแน่วเป็นหนึ่งอยู่ที่เดียวอ่า เหมือนอย่างเราอ่านหนังสืออย่างนี้นะอยู่กระดานป้ายอย่างนี้นะถ้าว่าเราสายตาล็อกแกลกล็อกแลกไปมานี่ไม่มีทางมันที่ไปอ่านหนังสืออยู่กระดานป้ายนั้นได้นะอ่าเป็นอย่างนั้นเนะี่อันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าใจมันสายไปสายมาอยู่นั้นนะมันจะกําหนดที่นาเรื่องใดๆมันก็ไม่เห็นแจ้งในเรื่องนั้นเลยอ่อาก็ให้พึ่งพากันเข้าใจ นี่เรื่องหลงแบบน,นี้นะเรื่องหลงนี่มันก็หมายถึงว่าปล่อยใจให้เพ่งเล็งออกไปข้างนอกนะั่นเองเมื่อปล่อยใจให้เลื่อนลอยเพลินไปข้างนอกแล้วมันก็ไม่รู้ตัวเลยเนะี่ยตอนทําผิดพูดผิดยังไงก็ไม่รู้ตัวเลยนะบาน,นีมไอจิตมันลอยไปอยู่ข้างนอกแล้วมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะหมายความว่าสติเนะี่ยมันระล,ลึกออกไปข้างนอกนูนะ่น มันไม่ได้มาควบคุมจิตอยู่ภายในอ่ะเหตุนันะ้นอ่ะตอนทําผิดพูดผิดอะไรไปมันถึงไม่รู้ตัวอะไรอ่าแล้วก็กิเลสมันเกิดขึ้นก็ห้ามจิตไม่ได้เพราะว่าสติมันหนีออกแล้วมันห่างระลึกออกไปไกลแล้วอ่าแล้ววันนี้กิเลสมันมีอิทธิพลแล้วเผื่อว่าสติระลึกได้จะห้าม จิตนี่ไม่ให้มันวันไหวไปนี่มันไม่ได้สิมันกิเลสมันมีอิทธิพลเหนือแล้วอ่ะมันรวมกําลังกันได้มากแล้วการที่กิเลสมันจะไม่มีอิทธิพลถึงกับมาบังคับกายวาใ้ทําชั่วพูดชั่วได้มันต้องอาศัยสตินั้นคอยระมัดระวังอยู่เสมอพอมีเรื่องไม่ดีอะไรกระทั่งมานี่สติก็วิ่งเข้าไปควบคุมจิตทันทีเลย เบรกเลยเหมือนอย่างเขาขับรถนะเมื่อรู้ว่ารถนี่มันจะมันจะไปชนคนบ่หรือมันจะไปชนอะไรมันจิตเสียหลักยังไงเนี่ยเขาก็ต้องเหยียบเบรกเลยให้รถมันเบาลงให้มันวิ่งช้าลงนะ,อ,ะอย่างนั้นเนะี่ยมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละไอจิตใจอันนี้นะ มันจะตั้งมั่นอยู่ได้เพราะอาศัยสติควบคุมอยู่เท่านั้นเอะอาศัยสัมปชัญญะทำความรู้ตัวอยู่เสมอเลยนะแม้เราจะทำการงานอะไรอยู่ก็ดีจะพูดเรื่องอะไรอยู่ก็ตามก็มีสติควบคุมจิตอยู่อย่างนั้นมันจึงเป็นปกติอยู่ได้นี่อันนี้คนส่วนมากไม่เป็นไม่ได้ปฏิบัติอย่างว่านี่ พอทำอะไรเช่นอย่างว่าพูดกันสนทนาปราัยกันอย่างนี้นะเมื่อไปถึงบทขบขันหบกนี่กัหัวเลาะแล้วก็เพลินไปเลยลืมตัวแล้วแะเนี้อเอาถ้าไปไปถึงบทเกิดความเห็นขัดแย้งกันเข้าแบเนี้ก็เอาเล้วเทียงกันหน้าดำหน้าแดงไปเลยลืมนึกถึงไอ้คุณธรรมอันดีงามเลยฮะนี่ เลยกลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทกันไปนี่การปฏิบัติธรรมาหมู่นั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแบบนี้เอามาทิ้งหมดนั่นแหละนี่ที่ให้เห็นว่าไอขาดสติสัมปชัญญะแล้วไม่เป็นท่าเลยนะกายวาจาใจนี่นะ,ะไม่เป็นท่าเลยดังนั้นนะ่ะ ถึงพยายามยกเอาเรื่องนี้มาพูดสู่กันฟังนะเพื่อให้ทุกคนได้รู้จุดบกพร่อ,องของตัวเองที่ในขณะใด,ดจิตใจตนวันไหวหรือว่าพลั่งเผลอไปในทางที่ไม่ถูกแล้วนั้นในขณะนั้น,นแสดงว่าสติไม่ได้ควบคุมจิตใจชำปัญญะความรู้ตัวก็ไม่มีไปรู้แต่เรื่องอื่นนุ่น ไม่รู้แต่เรื่องใจมันไปคล่องอยู่นู่นไอ้จิตท,ที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี่นะมันไม่รู้เลยไม่รู้ตัวเลยว่าตนกําลังทําอะไรอยู่เดี๋ยวนี้จิตตนกําลังไปเกาะคล่องกับอะไรไม่รู้ตัวเลย <c oughs> <c oughs> อันนี้นะท่านเรียกว่าขาดสมปัิชัญญานี่ให้พึ่งพากันเข้าใจนี่นะรวมความแล้วว่าจิตใจคนเรานี่ ถ้าขาดสติสมบัติส,สัญญาควบคุมแล้วไม่ไม่ได้เรื่องเลยเหลวไหลมดอ่าเลวไหลอ่ะ,หอะให้พากันเข้าใจให้มากมากเรื่องนี้นะไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องลึกเรื่องขำจนว่ามองไม่เห็นเลยนะอ่าก็ก็เมื่อคนเรานะั้นมันสังเกตตัวเองไปทุกระยะนี่มันรู้ได้เลยนะไอะ้เรื่องที่พูดให้ฟังมานี่นะ รู้ว่าตนเถอสติเมื่อไหร่นี่ก็รู้ได้ถ้าเอาใจจดจ่ออยู่นี่นั่นแหละตนมีสติอยู่เวลานี่ก็รู้ได้เนี่ยจิตใจตนเป็นปก,กติอยู่ก็รู้ในขณะนี้จิตใจตนหวันไหวกับเรื่องอะไรก็รู้นี่สําหรับผููมีสตินะผููฝึกสติอยู่อย่างในสติปัฏฐานนั่นแนะเะพระองค์สอนให้มีแตกรร่กาหนดรู้มด พยายามกำหนดรู้แม่ใจที่มันไม่สงบอยู่มันฟุ้งซ่านออกไปอนี้ก็รู้นี่ใจเวลานี้มันความรักครอบงำก็รู้ใจเวลานี้ความชังครอบงำก็รู้ใจเวลานี้ความหลงครอบครอบงำไม่สามารถจะคิดอะไรรู้อะไรได้ก็รู้ นี่พระองค์ทรงพระประสงค์ให้ให้คนเรานั้นมีสติตามรู้ความเคลื่อนไหวของอาการกายอาการวาจาอาการอาการใจของตนอยู่ทุกเวลานาทีในสติปัฏฐานนะเป็นอย่างนี้แหละก็เมื่อเป็นเช่นนี้นะเราเป็นสาวกของพระองค์เป็นพระก็ต้องกล่าวคำปฏิญญาณตน ถึงพระพุทธธรรมประสงค์เหมือนกันเป็นเนนก็เหมือนกันเป็นอุบาสกวาชิกาก็เหมือนกันหรือเป็นชาวบ้านธรรมดาก็เหมือนกันทุกคนก็ร่วนแต่กล่าวคำปฏิญญาณตนถึงพระพุทธธรรมประสงค์ไม่ได้พึ่งเพราะว่าเาทำบุญที่ได้รับสินทีได้ก็ต้องขอสินพร้อมทั้งพระไกราสาราณาคมด้วยนู่นห่ะ แล้วก็พระท่านก่อนนำว่า,าตนก็ว่าตามพระไปนั่นแสดงว่าไม่ว่าเพศไหนเพศเหลืองเพศขาวเพศดำไอ้สำหรับว่าเป็นชาวพุทธแล้วนะร่วนแต่ได้กล่าวคำปฏิญญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งมาเป็นระยะระยะมาเลยไม่ได้ขาด ทีนี้ความประพฤติของแต่ละคนนะมันสมหรือไม่ว่าสมกับที่เราปฏิญญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเนี่ยมันสมหรือไม่นั่นทุกคนต้องเพ่งพิจารณาตัวเองให้ดีพุทธแปลว่าผู้รู้นั่นแหลผู้รู้จักผิดรู้จักถูกด้วยตนเอง จึงเรียกว่าพุทธะธรรมะแปลว่าทรงไว้ซึ่งบุคคลเอาถ้าถ้าใจมันยึดเอาเรื่องชั่วมามันก็ทรงเอาเรื่องชั่วนั้นไว้ก็เป็นทรมฝ่ายชั่วนี่นถ้าว่าใจมันน้อมไปในทางดีมันชอบความดีมันก็ยึดเอาแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ตนและผืนมาเป็นอารมณ์ เช่นนี้ก็แสดงว่าจิตทรงไว้ซึ่งธรรมฝ่ายกุศลนี่คำว่าธรรมะแปลว่าทรงไว้ซึ่งความดีความชั่วหรือความไม่ดีไม่ชั่วนั่นแหละให้พึ่งพากัรเข้าใจบัดนี้เราทรงไว้ซึ่งความดีหรือความชั่วนี่นะมันก็ต้องพิจารณาดูตัวเองทุกคนแหละต้องสำรวจกลัวก,วก,วก,กาดูตนเสมอ อย่าไปเมาอย่าไปทําตนเป็นคนเมาคนหลงโดยที่ไม่ได้มาวินิจฉัยตัวเองอย่างนี้นั่นน,น,น,นจึงนึกถึงตนเองครั้งหนึ่งอย่างนี้มันไม่ทันกับความหลงแล้วให้เข้าใจเราต้องหัดมีสติสัมปชัญญะระลึกถึงตนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ละเวลาแต่ละนาทีไม่ใช่แต่ละวันแต่ละคืนนะ แต่ละเวลาแต่ละนาทีนี่เราต้องพยายามระลึกถึงตนของตนเสมอเสมอให้ได้เ <c oughs> <c oughs> มื่อเราหมั่นระลึกถึงตนให้มากอยู่นี่สติมันก็ที่เข้ามาแล้แบบนี้นะมันไม่อยู่ห่างจากกายวาจาใจแล้วมันใกล้กายวาจาใจเข้ามาแล้วหมันระลึกเข้ามาบ่อยๆเข้ามันชินสิแบบน,นี้นะ มันชินแล้วมันก็เป็นอันว่าสตินั้นก็ไม่ห่างจาก,กจิตใจแล้ววันนี้เราระลึกเราหมัน่นทำความรู้ตัวอยู่เสมอเสมอไปอย่างนี้นะสติมันก็เลยประจำอยู่กับกจิตนี่ถึงแม้ว่ามันจะระลึกออกไปข้างนอกมันก็ระลึกไปแต่เพียงว่าในเรื่องที่จำเป็นนะเรื่องที่ควรจะคิด เท่านั้นเองพอคิดรู้เรื่องนั้นแล้วก็กลับเข้ามารู้กายวจาใจของตนอยู่เหมือนเดิมมาคอยระมัดระวังภัยอันตรายที่มันจะเกิดแก่ตนของตนนะนะภัยอันตรายก็คือว่าคอยระมัดระวังเรื่องชั่วต่างๆที่มันจรมาจากภายนอกมันจะมากระทบตาเป็นต้นเหล่านี้นะแล้วทำให้ใจวันไว้ไตามเรื่องชั่วต่างๆเหล่านั้นนะ นี่มันมีอยู่นี่เรื่องทางสังภายนอกนะเรื่องชั่วก็มีเรื่องดีก็มีนี่และนี่บุคคลใดไม่ระวังตัวปะเนี่ยเมื่อไม่ระวังตัวเผลอตัวปล่อยสติรละลึกเล่ล่อนไปภายนอกอยู่เนี่ยพอเรื่องชั่วกระทบทางตาเป็นต้นเข้ามาลนะสติข้ามจิตไม่ทันแล้วจิตตื่นเต้นไปกับเรื่องชั่วเหล่านั้นวนวลไววไปตามแล้วสติควบคุมไม่อยู่แล้ววันนี้ นั่นแหละสาเหตุที่มันจะแสะดงออกทางกายทางวาจาปะเนี่ยให้พึ่งพากันรู้เี้ถ้าดใดคอยระมัดระวังภัยเหล่านี้อยู่นึกว่าภัยทั้งหลายมันย่อมมีอยู่ในตนของตนอย่างนี้ลนะผู้นั้นก็ไม่ประมาทคอยระมัดระวังตัวเองอยู่เสมออย่างนี้ลนะเวลาเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆกระทบกระทั่งเข้ามามันกดห้ามจิตได้ทันเลยแบบนี้ พราะสตินะ่ะมันอยู่ใกล้กับจิตอยู่แล้วเมื่อมันห้ามทันอย่างนี้มันมันก็มาแทนได้รู้อำนาจแก,กกิเลตนั่นแหลววะวนี้เมื่อมันห้ามทนมันก็กําหนดละกันลงไปเลยแล้วไอ้เรื่องชั่วต่างๆเหล่านั้นมันก็เป็นสัจจกาดไปเป็นอวกาศไปหายเข้ากลีบไม่ไปเลยเพราะว่าจิตไม่รับเอาแล้วนี่ ผิดไม่ยึดไม่ถือเอาแล้วมันก็หายไปเท่านั้นเองนะมันไม่ใช่ว่าจะไปมีฤทธิ์มีเดชเหมือนอย่างงูพิษบอกอะไรต่ออะไรมมนี่สิ่งมุนี่สัตว์มมนี่นะถ้าหาว่าเราไปจับมันเข้าอย่างนี้มันกัดเลยทันทีเลยอย่างนี้นะ,ะนะั่นแหละกัดแล้วก็เจ็บปวดเลยออันชั้นใดอันนี้ก็เหมือนกันเนะี่ย อารมณ์ต่างๆในโลกนี้ถ้าจิตไปยึดมันเข้าแล้วไม่รักก็ชังเน่ยไม่โลภก,ก็โกรธอ,อันหลงแท้ว่ามันมาด้วยกันเลยแหละถ้าจิตวันไหวไปตามแล้วความหลงมันก็แทรกเข้าพร้อมเลยมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้พึงรู้ว่าเมื่อรู้ตัวว่าตนยังละกิเลสยังไม่ได้หมดอย่างนี้นะ ก็แสดงว่าตนน่ะมันยังมีศัตรูอยู่ยังมีภัยอยู่รอบด้านนะนี่ควรตื่นตัวที่ถ้าตนหวังที่จะถอนตอนออกจากทุกข์ในสงสารนะ่ะตนไม่ชอบใจกับความทุกข์แล้วเมื่อไม่ชอบใจกับความทุกข์แล้วผัดยังไม่ระมัดระวังตัวเออปล่อยให้จิตหลงสร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้เกิดขึ้นอย่างนี้มันก็ต้องได้รับทุกข์วันยังคำ่ำหละ แต่ทั้งที่ตนทุกคนแล้วก็เบื่อทุกทั้งนั้นแหละแต่เมื่อบวชเบื่อทุกแล้วตนเองความอัดเรื่องมันนะไปสะสมเหตุแห่งกองทุกข์ขึ้นมาอย่างนี้นะมันก็ต้องได้รับทุกถึงเบื่ออย่างไงมันก็หนีไม่พ้นถ้าตนเบื่อทุกไม่ต้องการทุกจริงอย่างนี้มันก็ต้องคอยระมัดระวังไอ้เรื่องที่มันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ขึ้นนะต้องระมัดระวังเสมอ ก็ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่รีรับทัพย์ส่นอะไรอันเหตุให้เกิดทุกข์นั้นนะก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นเนอะืตาหูจมูกกลิน้นกายใจอันนี้ก็เป็นคู่กับรูปเสียงกลิน่นลดเครื่องสัมผัสต่างๆอันนี้นะบอ่อเกิดแห่งทุกข์นะบ่บอเกิดแห่งความสุขก็อันนี้ไม่ใช่อื่นไกลนะตาเห็นรูปถ้าหากว่าเรารู้เท่ารูปนั้นแล้ว ไม่วันไว้กับรูปนั่นแล้วใจก็สบายนี่ก็เป็นสุขนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าไม่รู้เท่าเราวนันนี้ไม่รู้เท่าไปหลงรักหลงชังก็เอาแล้วเป็นทุกข์แล้วนี่นะบ่อทุกข์นะมันอยู่ตรงนี้นะจนจะไปอยู่เลือกอยู่ขำที่ไหนต้องพิจารณาให้มันเห็นหูได้ยินเสียงจมูกได้สูดกลิ่นลิ้นได้รับรสกายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง อะไรหมดเนี้ยท่าไม่รู้เท่าเราเป็นบอ่อเกิดแห่งทุกทั้งนั้นเลยความรักก็เป็นเหตุให้เกิดทุกความชังก็เป็นเหตุให้เกิดทุกทุกได้ทั้งสองอย่างเลยอย่างนี้นะแล้วเราจะมากําหนดลากคามรักควคมชังอย่างนี้ไม่ได้เทียวเหรือผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วอย่างนี้นะไม่ควรที่จะให เกิดความลังเลใจขึ้นมาในเรื่องหมูนี้นะควรพากันใค่ควรให้มันรู้ต้นสายไปเหตุแห่งทุกข์จับให้มันได้อย่างนี้แล้วเราก็มีสตริระมัดระวังอยู่เสมออันนี้แหละที่ท่านเรียกว่ารักษาศีลแล้วก็สำรวมอินทรีย์ไปพร้อมนี่ถ้าบุคนรักษาศีลแล้วไม่สำรวมอินทรีย์ สิ้นมันก็เศร้าหมองหรือไม่ใช่ก็ขาดไปเลยอก็ให้เพิ่งเข้าใจคําว่าสํารวมอินทรีย์ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นเย่ยสํารวมมณีนีนน์นั้นสําคัญมากสํารวมใจดวงเดียวเท่านั้นแหละก็เป็นอันสํารวมอินทรีย์ห้าทั้งห้านั้นได้หมดเลยเช่นรูปมากระทบตาอย่างนี้นะสติวิ่งเข้าไปห้ามจิตได้กําหนดรู้รูปรู้เท่ารูปน,นั้นตามเป็นจริงได้จิต ไม่วันไหวไปด้วยความยินดียินร้ายอย่างนี้นะก็เป็นอันว่ารูปที่มากระทบตานั้นก็ไม่มีพิษมีสงอะไรเลยกว่าน,นี้นะมันก็ผ่านไปผ่านไปแม้เสียงมากระทบหูก็เหมือนกันนะเมื่อห้ามจิตสํารวมจิตได้แล้วมันก็ดับไปดับไปมดของโมนีไม่มีพิษมีสงอะไรเลยอแล้วก็มองเห็นให ชัดลงไปในทางวิปัสนาก็เห็นแจ้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างหมนี้มีเกิดขึ้นแล้วมีดับไปอยู่นั้นไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารเลยเมื่อเราเพ่งลงไปถึงวิปัสนาเห็นแจ้งลงไปตามเป็นจริงอย่างนั้นแล้วมันก็ยิ่งยิ่งให้วันไหวเลยจิตใจนะ,ะก็ยิ่งตั้งมั่นนผู้ที่วันไหวอย,อยู่แสดงว่าไม่ได้เจริญปัญญาวิปัสนาอะไรเลย ดังนั้นพึ่งพากันตั้งอยู่ในอภมาตธรรมคือความไม่ประมาทดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้